นี่คือผลิตภัณฑ์น้ำหวานจากดอกมะพร้าวอินทรีย์หนึ่งในนวัตกรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนบัญชีนวัตกรรมไทย จากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ซึ่งนวัตกรรมชิ้นนี้ได้มีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น บวกกับองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ มาแปรรูปเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ จนเป็นที่ยอมรับจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิการได้เป็นตัวแทน เอส เอ็ม อี ไปประชุมนานาชาติที่ประเทศมาเลเซีย การได้รางวัลวิทยาศาสตร์สู่ความเป็นเลิศ ทั้งทางด้านการออกแบบอาหาร และ สิบ สุดยอดธุรกิจอาหารจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ในเวทีประกวดนวัตกรรมสินค้าเป็นต้น
นวัตกรรมทุกอย่างเกิดจากปัญหาค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับโมเลกุลเนี่ยนะคะ โมเลกุลก็จะเป็นเหมือนเมื่อนานมาแล้ว คือจะเป็นผลึก แต่ปัญหาก็คือว่าการเยิ้มของน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ทำให้น้ำตาลมะพร้าวแท้เนี่ยไม่น่าทานเลย จะดูแหยะ จะดูเละเทะ แล้วก็จะดูแบบการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเก็บได้ไม่นาน ตรงนั้นเป็นปัญหาซึ่งเราทำอย่างไรได้นาน ก็เลยมาดูว่าอย่างอื่นมีไหมที่จะทำอย่างไรให้รูปลักษณ์ไม่เหมือนเดิมแล้วเก็บได้นาน นั้นเราเป็นตัวตั้งต้น มาจากสาเหตุตรงนี้ค่ะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราจัดเรียงโมเลกุลใหม่ ให้สวยๆ ให้พลิกไปทำนองเดียวกันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็พบว่าน้ำตาลมะพร้าวสามารถมีลักษณะได้คล้ายน้ำผึ้ง อันนั้นเป็นที่มาที่ไปค่ะ ในการเริ่มต้นค่ะ
สำหรับกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์น้ำหวานจากดอกมะพร้าวอินทรีย์นั้น ถือเป็นการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่น และองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จนสามารถควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้สม่ำเสมอ เก็บรักษาได้นานโดยไม่ตกผลึก สามารถใช้ทดแทนสารให้ความหวานจากน้ำตาลทรายขาวในปัจจุบัน ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง จึงเป็นทางเลือกในการบริโภคสารให้ความหวานของผู้บริโภคที่รักสุขภาพและผู้ป่วยที่จำเป็นต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
ตรงนี้มันจะมีผลดีอย่างไร เนื่องจากว่าเขาเป็นพันธะซ้อน พันธะซ้อนเนี่ยไม่สามารถที่จะพรวดเอาเข้าไปใช้ได้เลย เขาคืออาหาร ถ้าเป็นอาหารนี่คือว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะอยู่ในกระเพาะก่อน แล้วจะใช้เวลาในการย่อย ทำให้น้ำน้ำตาลที่ออกมาเนี่ยยังไม่ได้สามารถที่จะแปลงไปเป็นส่วนที่เข้าไปในระบบเลือดได้ตรง เสียเวลาในการย่อย สิ่งนี้เราเรียกว่าดัชนีน้ำตาลต่ำค่ะ ตรงนี้ก็เลยเหมาะกับกลุ่มไหนกลุ่มที่ต้องระวังน้ำตาลในเลือดสูงอยู่แล้วไม่อยากที่จะได้น้ำตาลพรวดเข้าไปรวดเร็ว กลุ่มนี้ก็ได้แก่คนที่ใกล้เป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานแล้วเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ เพราะระบบเลือดอยู่ทั่วไปในร่างกายเราต้องรักษาและเรามองไม่เห็นจากภายนอก ถ้าเรารู้สึกจากภายในว่าระบบเลือดเราต้องการการดูแล กลุ่มนั้นแหละค่ะ ต้องการ สารอาหารแบบนี้ที่เรียกว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
และนี่ถือเป็นนวัตกรรมระดับประเทศด้านผลิตภัณฑ์น้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์ ทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคที่รักสุขภาพและผู้บริโภคที่ต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ถือเป็นการยกระดับนวัตกรรมไทยให้สามารถผลิตสู่เชิงพาณิชย์อย่างมีมาตรฐานในระดับที่เชื่อถือได้ ตลอดจนทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศได้อีกด้วย